คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมค่ะ ว่าความรักของชาวราศีกุมจะดีดี จะมีความอบอุ่นใจมากน้อยขนาดไหน จะมีรักแท้เข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นให้กับชาวราศีกุมกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายให้กับความรักของชาวราศีกุมกันเลยค่ะ ได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ช่วงนี้คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันสำหรับชาวราศีกุมค่ะ คุณมีโอกาส โดนหลอกนะคะ คุณมีการโดนหลอกเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เคยคุยกันไว้ว่า นัดกันไว้หรือว่า พูดถึงเรื่องนัดหมายกันว่าจะไปไหนกันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะถูกผิดนัดได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะถูกหลอกด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คอยระวังกันให้ดีนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่2เหรียญค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีกุมค่ะ คนที่เป็นแฟนกันช่วงนี้ คุณอาจจะคุยไม่เข้าหูกันค่ะ ระหองระแหงนะคะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็ พูดจาไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ มีปัญหาที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ จะรู้สึกอารมณ์แบบระหองระแหงกัน ขัดแย้งกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ช่วงนี้ค่ะ คนโสดๆอยู่นะคะ ความรักของคุณคือความรักต่างวัยค่ะ คุณอาจจะเจอคนที่ อายุเยอะนะคะ อายุจะห่างกับเราเยอะค่ะ เป็นความลับที่ต่างวัยกันนะคะ ก็รอลุ้นได้เลยนะคะ มีโอกาสได้เจอกับความลับที่ต่างวัยนะคะสำหรับคนที่โสดๆอยู่ค่ะ ชาวราศีกุม คำพยากรณ์ของความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะถูกหลอกได้นะคะ สิ่งที่คุณนัดกันไว้ สิ่งที่คุณวาดฝันกันไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวังนะคะ อาจจะมีการผิดนัด อาจจะมีการเลื่อนนัด หรืออาจจะถูกหลอกได้นะคะ ช่วงนี้คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้ก็พูดจาระหองระแหงกันค่ะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหู พูดจาไม่ค่อยลงรอยกัน พูดจาไม่ค่อยพูดกันรู้เรื่องนะคะ ก็ระหองระแหงกันเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันค่ะ สำหรับคนที่โสดๆอยู่นะคะ ชาวราศีกุมภ์ คุณจะมีโอกาสได้เจอ กับ ความรักต่างวัยนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เข้ามาอายุ ต่างและก็ห่างกันมากนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าไม่เด็ก เกินไป ก็ คนที่อายุมากเกินไปคือห่างกันมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ชาวโสดๆของชาวราศีกุมภ์ค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ไม่มีทุกอย่างที่สมหวังไปเสียทุกเรื่องค่ะ ถ้าเรื่องที่เราไม่สมหวัง เราก็ยอมรับความจริง เราก็เปิดรับทุกอย่าง รับกับปัญหาที่เข้ามานะคะ ความรักของเราอาจจะไม่สวยดีเลิศเลอ แต่ถ้าเรายอมรับมันได้ มันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณยิ้มสู้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ